บันทึกไว้เป็นความทรงจำเนาะ ว่าเราขายรถเกี่ยวไอ้หนุ่มไวไฟไปแล้ว เขาจะไปอยู่นครสวรรค์นะคะ อยู่กับเรามา14 ปีแล้ว โชคดีนะลูก ไปอยู่กับคนที่เขาดูแลดีๆก็แล้วกัน แม่สู้ไม่ไหวละ โอ้โหรถเทรลเลอร์เขาอย่างสวย อันนี้เป็นรถเทรลเลอร์หัวลากนะคะ เป็นรถหัวลากนะคะโอ้มาจากกาฬสินธุ์เลยนี่ ทำไมไปเมืองชาละวันพิจิตรล่ะเนี่ย โอ้โห อย่างสวยอ่ะ ไปแล้วไปเป็นหนุ่มไอ้หนุ่มนครสวรรค์แล้วนะครับ
เยี่ยมมากเต้ เมียสระ
สงสัยปีนี้ไม่ถึง10 วันหรอกเกี่ยวข้าวอ่ะ เชื่อไหม